สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับGays Market Thailand อีกครั้ง อันนี้จะเป็นตอนที่ EP ที่ 12 แล้ว ก็ วันนี้คิดว่าจะพูดเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติที่ดีของนายแบบ นะคะ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราก็ยังเปิดรับสมัครอยู่เรื่อยๆนะคะ สเปคปกติเลย ขาวตี๋หุ่นดีสะอาด โปรไฟล์ดี มีการศึกษาพูดคุยกันรู้เรื่อง มีความรับผิดชอบสูง อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการทำงาน ใน ทุกอาชีพเลยก็ว่าได้จะต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ รับคิวงานแล้วไม่โดด ไม่วุ่นวาย หรือว่ามีปัญหา มาสายมาช้าอะไรต่างๆนานานะคะ อันนั้นก็เป็นแบบว่า standard ทั่วๆไป เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลงในแง่ของ detail เจาะลึกกันว่า เอ๊ะ คุณสมบัติของนายแบบ มันเป็นแบบไหน จริงๆมันเป็นเรื่องของสเปคเลย เพราะว่า มันพูดไม่ได้ว่าแบบนี้ดีกว่าแบบนั้น แบบนั้นดีกว่าแบบนี้ และมันก็ไม่ใช่เสมอไปว่าคนขาวตี๋แล้วจะทำงานร่วมงานด้วยจะดี คนหล่อทำงานด้วยจะดี บางทีมันไม่จำเป็น เอาคนที่แบบว่า นิสัยดี หุ่นดี รูปร่างดี หน้าตาโอเค พอได้ อย่างเงี้ย ทำงานด้วยแล้วสบายใจ เหมือนคล้ายๆว่า เหมือนอะไร มิสแก หาคนที่เอาไปทำงานได้ เขาก็ต้องดูหลายๆ criteria เนาะ ว่า จะเป็นตรงนี้ รูปร่าง จะเป็นเรื่องของวิธีการพูดความคิดทัศนคติ หรือจะเป็นเรื่องของ หน้าตาสวยงาม ในแบบจะหล่อไม่หล่อมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย มันพิจารณาจากหลายๆจุด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วมันก็คือว่าคนนั้นน่ะ หล่อและเอาไปใช้งานได้ไหม ด้วย อันเนี้ยสำคัญมากๆ บางคนก็หยิ่งเกินไป บางคนไม่มีความรับผิดชอบ บางคนปากไม่ดี บางคน ไม่ค่อย รักษาความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น คือมันมี อะไรให้เราพิจารณาเยอะไปกว่า คุณสมบัติ ภายนอกทั่วๆไปอ่ะ บางคนต้องรู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การรับมือกับลูกค้าต่างๆนานา นะคะ การดูแลลูกค้าเหมือนกัน เราจะไปทำเป็น อาชีพอะไรเนี่ย ไปดูแลลูกค้า ไป present งานลูกค้า เราก็ต้องรู้จักที่จะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วคนที่จะมี คุณสมบัติเหล่านี้ ได้เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ค่อนข้าง มี โลจิกดี มีเหตุมีผล มีความคิดความอ่าน รับงานแล้ว เราสบายใจ อันนี้สำคัญที่สุด สบายใจหมดห่วง รู้สึกว่า มันจะไม่เกิดปัญหาขึ้นมาทำให้ ลูกค้าไม่ happy โมโหหงุดหงิดกับลูกค้า หรือ ทื่อเป็นต้นไม้เป็นหิน ศิลาแลง นะคะ ไม่พูดไม่จาถามคำตอบคำ เร่งรีบทำงานให้มันหมดเวลาเร็วๆ มา เขาเรียกอะไรมาสายกับไว มาสายกับตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องเหล่านี้มันเป็นคุณสมบัติที่ HR ทั่วๆไปเขาก็พิจารณาดูอยู่ ซึ่ง มันก็ต้องเกิดจากการที่เรารับสมัครงานที่มีประสิทธิภาพ เรามีการตรวจสอบ ในเรื่องของ ทั้ง เรื่องการใช้โซเชียลมีเดียของเขาเองว่าเป็นยังไงนะคะ คำพูดคำจาเราตรวจสอบเรื่องของประวัติ ตรวจสอบ หลายๆอย่างอ่ะพูดคุยสัมภาษณ์กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูกันไปเรื่อยๆ บางทีรับมาทำงานแล้วมันก็เหมือนการทดลองงาน มานั่งดูว่าเอ๊ะคนเนี้ยแต่งเนื้อแต่งตัวโอเคไหม สะอาดสะอ้านไหมโกนหนวดโกนเคราอะไรเรียบร้อยดีไหม อาบน้ำอาบท่ามาดีไหม หรือเล่นกีฬามา แล้วก็มาเลยหรือ กำลังเหงื่ออะไร คือบางคนเขา ก็เป็นนะแบบว่า เดินทางมาบางที มันก็ร้อนน่ะมันก็เหงื่อออกบ้างอะไรบ้างเขาก็ยังรู้จักแบบว่าเดี๋ยว พี่ขอไปล้างหน้าล้างตาก่อนคือเขามี logic นะในการให้เหตุให้ผลแล้วเราก็รู้สึกว่า มันสมควรที่เขาจะต้องพูดแบบนั้นแล้วเขาก็ หรือ ดูจาก พฤติกรรมการกินอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นกินอาหารมูมามไหมเลือกกินยังไง มีความ วุ่นวาย เรื่องมากไหมหรือกินต้องกินแต่แบบ อะไรก็ไม่รู้ตามสไตล์คนแบบ ลดน้ำหนักแบบบางทีก็แบบพิถีพิถันในการกินเกินไปหรือเปล่า ยิ่งกว่าชะนีอีกจะกินอะไรก็ต้องแบบโอ้ยจะต้องแบบเหมือนแบบ จบโภชนาการมาจะต้องกินอกไก่จะต้องกินไอ้นั่นน้ำปั่นนู่นนี่ น้ำปั่นอะไรอกไก่ปั่นอะไร แบบเวเวอร์เลยโอ้ยเหนื่อยอ่อนน่ะอย่างเงี้ยมัน มันวุ่นวายอ่ะบางทีเราก็จะแบบ อ่อนล้านะอ่อนล้าอ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานด้วยแล้วรู้สึกสบายใจแบบ ทำงานด้วยแล้วง่ายทำงานด้วยแล้วรู้สึกว่ามีความรับผิดชอบ ไม่เรื่องมากไม่ถามมากไม่แบบ จุกจิกวุ่นวายอย่างเงี้ยเป็น character ที่ดีเป็น character ที่น่าสนใจ แล้วคนเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นคนที่โปรไฟล์ดีการศึกษาดีพูดคุยง่าย คือเราบีฟไปทีเดียวเนี่ยจบไม่มีปัญหาแต่กับบางคนเนี่ยที่มันงองแงงงองแงงยิ่งเป็นเด็กๆวัยรุ่นอะไรยิ่งแบบ เหนื่อยอ่ะอธิบายต้องอธิบายเยอะอะไรอย่างเงี้ยในการ brief งานทีเนี่ยมันอธิบายเยอะแล้วบางที มันก็ไม่ รำคาญเหมือนกันอะ แบบ ไม่ค่อยอยากจะ ดีลงานด้วยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้มันใช้ได้หมดกับการที่เราจะ มีพนักงานหรือมีลูกจ้างมีลูกน้องในองค์กรของเราไม่ว่าจะ มีขนาดเล็กใหญ่มากน้อยแค่ไหนเราต้องพิจารณาหลายๆภาคส่วนถูกไหม ไม่ใช่แบบว่า ทำงาน service แต่ว่าไม่มี service mind ลูกค้า มาแล้วก็ ไม่ใยดีไม่ให้ความสำคัญกับลูกค้าหรือว่า ไม่เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว ไม่ทำตัวให้เป็น first impression น่ะคือเราก็พยายามจะ รักษาทุกภาคส่วนให้มันดู professional อ่ะแต่ทีเนี้ย ส่วนของตัว นายแบบเองเนี่ย ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องมีความเป็น professional ด้วยไม่ใช่แบบว่า เราทุกอย่างแบบว่าโอ้ยโอเคดูนี่การเตรียมงานการใช้อุปกรณ์ อโรมาออยล์แบรนด์ต่างๆการเลือกสรรจัดสรรอะไรต่างๆทุกอย่างมันแบบว่ามีการประสานงานการ ตามการแจ้งการ inform เตรียมตัวการ ทุกอย่างที่มันมีความแบบว่า เรา active มากๆในขณะที่ พนักงานของเราเองอะ เฉื่อยชา เชื่อถือไม่ได้ทำให้แบบว่า ปริวิตกอย่างเงี้ยเรามีนะเรามีน้องบางคนที่แบบเราต้องลุ้นทุกครั้งเวลาที่เราแบบว่า เลือกคนนี้อุ๊ยตายแล้ว เปิดน้ำไว้ <laughs> ต้องพอสแป๊บหนึ่งแล้วพอสตรงไหนวะเนี่ยก็พอสไม่เป็นเดี๋ยวปิดไปเลยอีกตรงนี้หรือเปล่า ปุ่มดำหรือปุ่มนี้เนี่ยโอ้ยหรือลาไปแค่นี้ก่อนวันนี้เอาแบบสั้นๆวันนี้มัน9นาทีแล้ว โอเคอย่างนั้นลาเท่านี้มันได้เนื้อได้หนังไหมพูดถึงคุณสมบัติของนายแบบที่ดีว่าเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นนะคุณไม่ต้องกังวลใจเลยมาสมัครงานได้ โทรติดต่อมาก่อนบางคนเนี่ยรูปร่างดีนิสัยดีสะอาดสะอ้านมีบุคลิกของตัวเองเนี่ยเราก็รับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกังวลใจว่าเราหุ่นไม่ดีไม่ขาวตี๋ไม่นู่นไม่นี่ลองดูก่อนมันมีความ ชอบของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะควรที่จะ มีความมั่นใจแล้วก็มันจะทำให้เราดูแบบว่าดูมีเสน่ห์ น่าค้นหาแล้วก็อยากทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นนะ ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครพนักงานนายแบบจำนวนมากเลยขาวตี๋ โปรไฟล์ดีมีมันสมองพูดจารู้เรื่องมีความรับผิดชอบสูงนะคะเพราะฉะนั้นคลิปอันนี้มันกึ่งๆทำแบบว่าอยากจะเป็นการเชิญชวนรับสมัครงานไปด้วยในตัวแล้วก็พูดถึงการเลือกคนการ วิธีการเนี่ยว่าเรา คัดเลือกยังไงแบบไหนโอไม่โอนะคะ ซึ่งมันก็จะสะท้อนแนวคิดของทั้ง หน่วยงานของเราของทั้งองค์กรของเรา ต่อทั้งธุรกิจของเราต่อทั้ง service ของเราก็ทำให้ลูกค้าเข้าใจว่าเรา พิถีพิถันในแต่ละส่วนยังไงนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำธุรกิจอื่นๆเนี่ยวิธีการรับลูกน้องหรือการรับผู้เชี่ยวชาญในแต่ละภาคส่วนเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ มันก็ต้อง หาคนที่เหมาะสมแล้วก็ค่อนข้าง ร่วมงานกันรับมือแก้ไขสถานการณ์ต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงได้บอกว่าเด็กของเราค่อนข้างโปรไฟล์ดี การศึกษาดีแล้วก็พูดจารู้เรื่องแล้วก็เป็นคนที่แบบ มีความรับผิดชอบสูง มีความเป็นผู้ใหญ่อะมาชัวร์ถึงแม้จะอายุแบบ น้อยเป็นวัยรุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีความ รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานสูงเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นหัวใจในการที่ คุณจะประสบความสำเร็จในการที่จะทำงานไม่ว่าจะที่ไหนหรือว่างานอะไรก็ตามนะคะ อันนี้ฝากไว้เลย นะคะ คลิปนี้ก็คงจะต้องจบเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะคะขอบคุณมากเลยที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาถึงณเวลานี้นะคะนี่ก็เป็นคลิปที่12แล้ว ยังไงก็อย่าลืม แชร์หรือว่า บอกต่อไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้านะคะ อีหนูเฮงๆ หนูมาสวัสดีบ๊ายบายคุณผู้ชมผู้ฟังหน่อยไหมวันนี้ นิดหน่อยนะหนูนะหนูอย่าดื้อ หนูมาเข้ากล้องนิดเดียวเองโอเค อ่ะ บ๊ายบายต้องจับมือหนูบ๊ายบายทุกทีเลยเนี่ย ลาไปแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ